ก็มาอยู่นอก ตอนนี้ก็อยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์ ราชทัณฑ์ก็อยู่ในอำนาจของรัฐบาล ประพฤติลดโทษก็เลยได้ออกมาก่อน ตอนนี้แกก็ออกมาสู้ต่อนะท่านสุรชัยแซ่ด่าน นี่คือเรื่องราว ของเรื่องมาตรา 112 ไม่ใช่อยู่เฉยๆต่างประเทศเขาจับตาดูแล้ววันนี้ พารากราฟต่อไปสิทธิที่จะชุมนุมอย่างสงบ เขายืนยันว่าทำได้ครับ องค์กรสิทธิมนุษยชนบอกว่าประกาศคสช.เรื่องห้ามชุมนุมทางการเมือง ท่านฟังดูนะตรงนี้แปลกมากนะ กินแซนด์วิชก็ผิดว่ะ นี่ ปรากฏว่าองค์การสิทธิมนุษยชนเขาระบุด้วยนะ ทำไมกินแซนด์วิชถึงผิดวะ <laughs> ห้ามชุมนุมเกิน5 คนทำไมคนเดียวถึงถูกจับวะ นี่เขาเขียนไว้ที่นี่ครับ ประกาศคสช.เรื่องห้ามชุมนุมทางการเมืองเป็นการจำกัดสิทธิที่จะชุมนุมอย่างสงบอย่างเข้มงวด ซึ่งเป็นสิทธิที่ได้รับการรับรองในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองเช่นกัน โดยเป็นคำสั่งห้ามบุคคลไม่ให้รวมตัวมากกว่า5 คนขึ้นไปนี่ครับประกาศของคสช.นะ และมีมาตรการทางกฎหมายเพื่อเอาผิดต่อผู้ที่กระทำละเมิดคำสั่งมีการจับกุมนักศึกษา จากการทำกิจกรรมทางการเมืองเช่นการกินแซนด์วิช อันนี้เป็นบันทึกภาษาอังกฤษนะครับ ที่ผมอ่านภาษาไทยที่เขาแปลมานะ ดังนั้นนานาชาติเขารู้แล้วนะครับใครขายแซนด์วิชอย่าขายในประเทศไทยเนอะ ขายเฉพาะอเมริกาก็แล้วกัน ไปขายในอเมริกานี่คนซื้อย่านจะกินก็จะผิดที่นี่ การกินเช่นการกินแซนด์วิช มีการจับกุมบุคคลที่ประท้วงอยู่เพียงคนเดียว ไอ้เด็กน้อยคนนี้เนี่ยมันถูกจับมันตัวใหญ่เลย มันนัดหมู่กันว่าจะไปนักกินแซนด์วิชว่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้จะไปกินแซนด์วิชที่สยามสแควร์ ปรากฏว่านัดกันไว้ว่า 4-5 คนจะไปกินมันมาเป็นกองร้อยกองพันเลยล้อมหมดเลย เด็กน้อยมันก็ย่างมาไม่ได้นี่ ย่างมาไม่ได้ไอ้หมอนี่มันมารอก่อนแล้วนี่ตั้งแต่ทหารยังไม่มามันก็มานั่งกินเอาหมูก็มาไว้ กล้องทีวีก็มาแล้ว หนังสือพิมพ์ก็มาแล้วเต็มหมดแล้วกูจะทำยังไงล่ะวะ มันก็กินแซนด์วิชต้อง มันมาอยู่คนเดียว กฎหมายประกาศบอกว่าถ้าชุมนุมเกิน5 คนเป็นความผิดมันมาชุมนุมคนเดียวผิดหรอ ถูกจับครับ พอถูกจับปั๊บมันบอกเฮ้ยจับอะไรผมสะบัดมือไหมจับผมได้ยังไงผมไม่เกี่ยวอะไรผมมาคนเดียว มันก็จับไปล็อกคอพอล็อกคอเสร็จมันนอนเลย มันตัวใหญ่พอนอนก็ลากเลย ภาพลากเด็กนักศึกษาถึงได้เห็นขึ้น ท่านเห็นไหมครับว่ามันไม่มีหลักเกณฑ์แล้ว องค์กรสิทธิมนุษยชนเขาก็บอกไว้ครับเขาบันทึกว่าเช่นกินแซนด์วิชมีการจับกุมบุคคลที่ประท้วงอยู่เพียงคนเดียว ทางการยังปราบปรามไม่ให้มีการกระทำใดๆทั้งที่ไม่ได้เป็นการละเมิดคำสั่งด้วยซ้ำ อย่างเช่นการสวมเสื้อยืดที่มีข้อความต่างๆช่วงนี้ก็มี โนคุก ไปเมืองไทยเด้อ ซื้อเสื้อจากอเมริกาไปนี่ โปรดสังเกตอย่าให้เห็นมันเห็น No coup เด้อ ไม่ได้ Liberty อย่าใส่เด้อไม่ได้ สีแดงอย่าซื้อไปใส่เด้อเมืองไทยน่ะ มันบ้าไหมล่ะประเทศไทย เขาก็เลยบอกว่านี่นะครับอย่างที่การสวมเสื้อยืดที่มีข้อความต่างๆหรือการอ่านหนังสือเกี่ยวกับระบบปกครองเผด็จการเบ็ดเสร็จซึ่งการกระทำเช่นนี้อาจส่งผลให้ถูกจับกุมได้ในบางกรณี เห็นไหมฮะ ในหน้าเดียวกันครับพารากราฟสุดท้ายการพิจารณาคดีที่ไม่เป็นธรรม ศาลไทยเนี่ยเจ๊งแล้วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับพี่น้อง วันนี้เขารู้กันทั้งโลกแล้ว ว่าศาลไทยนี่เป็นอย่างไร โดยเฉพาะ อำนาจการยึดอำนาจนั้นมันบีบให้ขึ้นศาลทหารเกือบหมด ไม่ได้ไม่ดีก็เป็นเรื่องความปกครองความมั่นคงทั้งนั้นพอเป็นความมั่นคงก็113 116ก็ขึ้น ศาลทหาร ในองค์กรสิทธิมนุษยชนที่ทำรายงานและเสนอถึงสหประชาชาตินี้ ระบุว่าสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม ซึ่งได้รับการคุ้มครองตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ก็กำลังถูกควบคุมคุกคามเช่นกัน เนื่องจากมีพลเรือนประมาณ60 คน ที่จะต้องเข้ารับการไต่สวนในศาลทหาร หนึ่งในนั้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาและรองนายกรัฐมนตรีนายจาตุรนต์ฉายแสง ซึ่งภายใต้การประกาศใช้กฎอัยการศึก เป็นศาลเดียว ที่ไม่มีการอุทธรณ์ครับ Amnesty International มองว่า ศาลทหาร ไม่ควรมีเขตอำนาจในการไต่สวนคดีต่อพลเรือน สืบเนื่องจากคุณลักษณะของศาลประเภทนี้ และเนื่องจากข้อกังวลเกี่ยวกับความเป็นอิสระและความไม่ลำเอียงของศาลทหาร การปฏิเสธไม่ให้สิทธิในการอุทธรณ์คดี ย่อมส่งผลกระทบร้ายแรงต่อบุคคลที่ถูกตั้งข้อหา ที่มีอัตราโทษถึงขั้นประหารชีวิต ในขณะที่ตามมาตรฐานกฎหมายระหว่างประเทศถือเป็นหลักปฏิบัติตามกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศที่กำหนดอย่างชัดเจนให้ต้องมีสิทธิในการอุทธรณ์คดีศาล พี่น้องครับ เรื่องนี้ คุณประยุทธ์กำลังทำลายสถาบันตุลาการ โดยใช้ศาลเป็นเครื่องมือ โดยบีบบังคับให้หลายคดีขึ้นศาลทหาร ศาลทหารมีศาลเดียว แล้วก็นี่คือบันทึกของแอมเนสตี้ ก่อนจะจบวันนี้ยังมีคนที่จะเดินทางมาอีกใช่ไหมครับคุณนิวครับ ไม่เป็นไรครับ มาตอนหลังจะมีหลังไมค์นะครับ ตอนนี้หน้าไมค์ก็พูดอย่างนี้ครับหลังไมค์จะชัดกว่านี้นะครับ ข้อเสนอ แนะ ของแอมเนสตี้ ต่อทางการประเทศไทย เขามีหลายข้อนะครับ ในหน้าท้ายๆนะครับท่านดูนะครับ แต่ผมจะให้ท่านดูเป็นบางข้อเท่านั้น เพื่อให้เห็นความสำคัญเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้อ่านเอกสารหรืออยู่หัวไร่ปลายนาไม่มีโอกาสรู้ ได้ฟังจากนี้ สิทธิเรื่องสิทธิและเสรีภาพเป็นข้อเสนอแนะเป็นประเด็นสำคัญนะครับ สิทธิที่จะมีเสรีภาพในการประกันว่า บุคคลจะไม่ถูกบังคับด้วยวิธีการทรมานหรือการปฏิบัติที่โหดร้าย เพื่อต้องให้ได้ข้อมูลที่เป็นปริปักษ์ต่อตนเอง หรือบุคคลอื่นหรือเพื่อให้สารภาพความผิด และต้องไม่ยอมรับให้ใช้คำสารภาพนั้น เพื่อเป็นหลักพยานหลักฐานในศาล เว้นแต่เป็นการใช้ข้อมูลนั้นเพื่อเอาผิดกับบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำการทรมานหรือการทำปฏิบัติการที่โหดร้ายจนเป็นเหตุให้มีการรับสารภาพหรือให้ถ้อยคำดังกล่าว บีบบังคับให้เขาเซ็นชื่อแล้วจะเอาไปอ้างในศาลทำไม่ได้ บีบบังคับว่าให้ผมสารภาพสิ่งที่เป็นปฏิบัติต่อผมด้วยการจับผมกดน้ำทำไม่ได้ บีบบังคับผมด้วยการขังผมปิดตาผมขู่ว่าจะฆ่าผมเอาไปนอนในถุงรูดซิปเก็บศพ ให้ขาดอากาศพอจะตายก็รูดซิปออกมาใหม่ให้ขึ้นมาพูดผมว่าไง ทำอย่างนี้ครับ เว้นเสียแต่ทำกับไอ้คนทำน่ะได้ครับความหมายก็คือเขาว่าเลยนะไอ้คนที่มึงทำเขาเนี่ย อันเนี้ยเล่นงานมึงได้เพราะมึงทำผิดแต่ว่ามึงจะบีบบังคับเขาอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้นี่ขอโทษนะครับสสรัฐมนตรีเซ็นชื่อหมดครับ วันก่อน มีโอกาสเจอนักการเมืองคนหนึ่ง ชื่อคุณชูวิทย์ ขออนุญาตคุณชูวิทย์นะครับ ไม่ได้มาเล่ารู้เขามาเล่าให้ฟัง คุณชูวิทย์ก็ถูกเรียกไปมอบตัว แกก็เดินทางไป พอไปถึง มันเอาเอกสารมาคุณชูวิทย์ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อคสช.ถูกไหมครับไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาก็ให้เซ็นคุณชูวิทย์ก็นั่งอ่าน ขณะที่นั่งอ่านบอกว่าต้องไม่ไปทำอะไรออกไปแล้วอย่าไปพูดเรื่องการเมืองเลยนะแกจะเซ็นไม่เซ็นแกก็นั่งกูจะเซ็นดีไหมวะเนี่ย ปรากฏก็บอกว่าแกนั่งอยู่พักหนึ่งอ่านแล้วยังไม่กล้าเซ็นแต่คนที่เหนือกว่านั้นคือใครรู้ไหมครับบรรหารครับ บรรหารก็มาพอดีพอมาเจอทหารก็ดีดี ทหารบอกท่านครับเอกสารให้เซ็นเอามาเลยเซ็นเลยแกไม่อ่านเซ็นโอเคนะป๋ากลับแล้วนะ ชูวิทย์บอกบรรหารนี่แน่ว่าไม่ต้องอ่านเลยว่าเซ็นแล้วไปเลย อันนี้เป็นเก๊กเล็กๆน้อยๆที่เขาเล่าต่อกันมา ข้อต่อไปเขาบอกว่าสิทธิ ที่จะมีเสรีภาพในการประกันว่าบุคคลที่ถูกควบคุมตัวจะได้รับการขึ้นทะเบียนระหว่างอยู่ในสถานะควบคุมตัว และจะไม่มีการควบคุมตัวบุคคลในสถานที่ ที่ไม่เป็นทางการหรือสถานที่ลับห้ามนะ อเมริกา จับพวกอัลกออิดะห์ไปอยู่ที่อะไรคุกกวนตาเนโมใช่ไหม เป็นเรื่องใหญ่มากนะ เขาวิจารณ์กันทั่วไปหมด แต่เมืองอเมริกาวิจารณ์ได้ แต่เมืองไทยมันจับไปอยู่ในคุกไหนก็ไม่รู้ครับ ในค่ายทหาร ในโรงยิมมีทหารคุมไม่รู้ที่ไหน ทำไมไม่รู้ที่ไหนล่ะออกมาแล้วทำไมไม่บอกว่าที่ไหนก็มาถูกปิดตาหมดเลยครับ เห็นไหม แม้แต่สส ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน เสรีภาพที่ให้มีการบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับชื่อวันที่สถานที่ที่อยู่ปัจจุบันและข้อมูลด้านกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมตัวบุคคลทุกคนและให้ครอบครัวและทนายความผู้ถูกควบคุมตัวนั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ต้องมีครับอันนี้ไม่มีให้ครับ จับไปเฉยๆไม่รู้อยู่ที่ไหน คุณสุทินคลังแสงสส อยู่มหาสารคาม สามสผม สามสมันห้าสได้ครับเนาะสสุรชัยสสุนัยสสุทินคลังแสงสสงวน และก็ไม่ใช่สสมานอีกสหนึ่งสสมยศติดคุกอยู่ ปรากฏว่าสสุทินนี่อยู่ในห้าสเขาออกรายการทีวีเสื้อแดงด้วย วิจารณ์เลย จับตัว แกก็หนี แต่ครอบครัวบอกโอ้ยอย่าหนีเลยเดี๋ยวจะลำบากเนาะก็เลยมามอบตัว ที่ขอนแก่น แทนที่มันจะขังที่ขอนแก่น มันพาจากขอนแก่นนั่งรถตอนกลางคืนนะมีทหารล้อมไป ไปไหนไม่รู้ครับมารู้อีกทีไปอยู่ราชบุรีครับเอ้า ก็มึงอยู่ที่ขอนแก่นทำไมไม่จับเขาสอบพักสอบที่นั่นเนาะ นี่พาไปราชบุรีครับ5 ชั่วโมง7 ชั่วโมง ไม่ต้องขี้ต้องเยี่ยวเนี่ย ขังอยู่ที่ราชบุรี3 วัน แทนที่จะสอบให้จบ ไม่ครับพามาต่อที่ร้อยเอ็ดอีกครับเอาจากราชบุรีไปต่อที่ร้อยเอ็ด อีก4 วัน ท่านเห็นไหม นี่คือข้อมูลต่างๆที่แอมเนสตี้เขาบันทึกเก็บรวบรวมแต่เขาไม่บอกรูปธรรม สุนัยมาอธิบายรูปธรรมเพราะรู้มาจากเพื่อนฝูงเล่าให้ฟัง เสรีภาพให้ประกาศอย่างเปิดเผยต้องประกาศอย่างเปิดเผยถึงรายชื่อผู้ถูกควบคุมตัวทุกคนที่ได้รับการปล่อยตัวจากการควบคุมตัวตามกฎอัยการศึกต้องประกาศชื่อเขา ไม่ใช่กลับก็ไม่เฉยๆก็ทำดีนะฮะ เสรีภาพที่จะยก สิทธิและเสรีภาพที่จะต้องมีคือต้องยกเลิกมาตรการและเงื่อนไขจำกัดเสรีภาพที่ถูกกำหนดเป็นเงื่อนไขในการปล่อยตัว เนื่องจากเงื่อนไขดังกล่าวเป็นการจำกัดโดยพลการต่อการใช้สิทธิอย่างสงบ ทั้งในแง่การรวมตัวและการสมาคมและการแสดงออก รัฐมนตรีก็เซ็นนะครับบรรหารก็เซ็นนะครับเซ็นว่าออกมาแล้วห้ามพูดการเมือง ถ้าพูดแล้วจะเล่นงาน ถ้ายึดทรัพย์แล้วอย่าพูดนะอุทธรณ์ไม่ได้นะ มันบ้าหรือเปล่า ประยุทธ์มึงทำบาปทำกรรมขนาดนี้มึงช่วงยังอยู่ถึง100 ปีเลย นะพ่อมึงก็ตายไปแล้วนะ หรือพ่อมึงยังไม่ตาย มึงคิดว่ามึงจะอยู่อีกนานเหรอ ลูกหลานมึงก็มีนะ มึงทำบาปทำกรรมอย่างนี้เนี่ยมึงคิดว่า มึงหมดอำนาจนี่มึงจะอยู่ได้นานไหมเนี่ย มึงเห็นคนอื่นไหมล่ะ พลเอกสนธิอยู่ได้ปีหนึ่งแม่ใหญ่โต เรียกใครมา สุนัยมันก็ออกหมายจับ ปรากฏว่าพอหมดปีหนึ่งได้ไปสมัครผู้แทน เดินไปไหนไม่กล้ามองหน้าคน นี่พลเอกสนธิ ประยุทธ์เลย มึงคิดว่าสุนัยจะตายง่ายเหรอ มึงคิดว่าคนที่เขารักประชาธิปไตยเขาจะหมดแผ่นดินนี้แล้วหรือไม่มีทางหรอกครับ คุณทำอย่างนี้นี่เขาไม่กลัวคุณหรอก คุณสั่งทูตสั่งกงสุลให้ข่มขู่ คนไทยในอเมริกาในลอสแอนเจลิส